Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา IBUDDYPHONE เว็บวาไรตี้กินเที่ยวช้อปปิ้งของคนสมาร์ทโฟนก็มาอยู่กันที่ร้าน bei otto นะคะ กับคุณมาติน่า คุณจอย แล้วก็ คุณอีฟค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอเรียนสอบถามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ จุดเริ่มต้นของร้านนะคะ ว่าเป็นมายังไงค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านก็เริ่มต้นจากคุณออโต้นะคะที่เป็นชาวเยอรมัน30 ปีที่แล้วคุณออโต้ได้มาเมืองไทยทำงานให้กับคุณสันติภิรมย์ภักดีที่ร้านซินเบียร์เฮาส์เป็นสมัยนั้นเป็นร้านอาหารแรกของเมืองไทยเลยร้านอาหารแนวสไตล์เยอรมัน beer garden จนกว่าคุณออโต้ก็เลยคิดช่วงนั้นคุณออโต้ก็คิดว่าจะทำร้านอาหารเป็นของตัวเองก็เลยก่อตั้ง bei otto นี้ขึ้นมา28 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นคุณออโต้ก็คิดด้วยว่าไม่อยากทำร้านอาหารอย่างเดียวอยากเปิดเบเกอรี่ด้วยเพราะว่าณตอนนั้นนี่ขนมปังด้านสุขภาพขนมปังแนวยุโรปไม่ค่อยมีก็เลย เปิด มาเปิดร้าน ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับที่มาของชื่อเนี่ยค่ะ bei Otto เนี่ยค่ะมาเป็นมายังไงอะ
ค่ะก็ออโต้ก็คือชื่อของคุณออโต้
ค่ะ
แล้ว by นี่เมื่อก่อนนี่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ by by ออโต้จากออโต้ พอไปไปมาๆคุณออโต้เขาก็คิดว่า แต่ที่จริงเราเป็นร้านอาหารเยอรมันต้นตำรับ อาหารต้นตำรับของเยอรมัน ชื่อน่าจะเป็นเยอรมันทั้งหมดก็เลยเปลี่ยน by ที่เป็น by นี่เป็น bei ความหมายของ bei ก็คือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือ at Otto
อ่าค่ะแล้วสำหรับ signature หรือว่าทิศทางของร้านนะคะต้องการให้คนภายนอกมองร้านเป็นยังไงอะ
เรา เป็นร้านอาหารเยอรมันแล้วก็ อยากเน้น อาหารเยอรมันที่เป็นต้นตำรับ
ค่ะ
แล้ว รสชาติสมมติเรามีของ วัตถุดิบของเราก็ import มาจากเยอรมันด้วยอยากให้คนไทยโดยเฉพาะคนเอเชียหรือ ชาวต่างชาติก็มาลองชิมอาหาร เยอรมันที่
เป็นอาหารเยอรมันดั้งเดิมเนาะ
เยอรมันที่ดั้งเดิมใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับการออกแบบดีไซน์ร้านเนี่ยค่ะคือต้องการที่จะสื่อหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการออกแบบอะค่ะ
ออกแบบดีไซน์ร้าน ถ้าคุณเข้ามาคุณก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอ้อบรรยากาศนี่แปลกนะไม่เคยเจอมาก็คือเป็น คืออยากจะรักษาวัฒนธรรมของเยอรมันนะคะ วัฒนธรรมของเยอรมันตอนใต้เขาจะเน้นบรรยากาศแบบ ทึบๆแล้วก็ มีอาหารอย่างเช่นพวก ขาหมูไส้กรอกมัน อืม
แล้ว ประมาณจำนวนอาหารนะคะประมาณเท่าไหร่ได้อะค่ะกี่รายการนะคะที่ร้านมีอะ ประมาณ ประมาณ
ก็ อันนี้คืออาหารหลากหลายมากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านอาหารอย่างเดียวนะคะเราก็มีเบเกอรี่ขนมปังด้วยแล้วก็ผลิตไส้กรอกเป็น home สไตล์ homemade เลยนะคะ ถ้ารวบรวมกันเยอะอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วสำหรับเมนูยอดนิยมอะค่ะของร้านอยากให้ช่วยแนะนำอะค่ะ
อืมแนะนำได้เลย อย่างเช่นขาหมูเยอรมันอยู่แล้วที่ คนไทยก็รู้จักกันดีแต่ว่าที่ร้านเรานี่มีไม่ใช่ว่าขาหมูแบบสไตล์ crispy อย่างนี้อย่างเดียวนะคะเราก็มีขาหมูแบบนึ่ง แล้วอย่างเช่น Wiener Schnitzel ด้านโน้นนะคะ เป็นหมูชุบแป้งทอดกับไข่ อันนี้ก็เป็น ขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ชื่อของเยอรมัน
แล้วก็อยู่แล้วไส้กรอกกับมันบดแล้วก็เน้นพิเศษก็คือ sauerkraut ที่นำเข้าจากเยอรมัน
แล้วต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มอะค่ะที่นี่จะมีบริการอะไรบ้างคะ
ที่นี่ พิเศษเลยนะคะก็คือ Hofbräu เบียร์โอเคทุกคนทราบว่าเยอรมันนี่เป็นเมืองของแห่งเบียร์ แต่ Hofbräu เบียร์เนี่ยถ้าใครเคยไปเที่ยวเยอรมันมาเคยไปที่ งาน Oktoberfest ที่มิวนิกนะคะเขาก็จะคิดว่า ชื่อ Hofbräu เนี่ยจะเข้าหูเลยเพราะเป็นเบียร์พิเศษของทางบาวาเรีย
เสริมคุณมาติน่านิดนึง คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่ค่อนข้างจะดื่มเบียร์ยากเนาะคือไม่ชอบเบียร์ที่รสชาติขมๆ
อืม
เพราะปกติตัวเองก็เป็นคนไม่ดื่มเบียร์ขม แต่ถ้ามาดื่มเบียร์ที่คุณมาติน่าแนะนำเนี่ยจะชอบเพราะว่ารสชาติจะนุ่มกว่าและดื่มง่ายกว่า อันนี้คุณผู้หญิงจะชอบ
อืม แล้วส่วนออเดิร์ฟนะคะมีอะไรแนะนำไหมคะ
ของเราก็ บริการ Welcome Bread ค่ะเนี่ยค่ะ
Welcome bread
ขอเน้นเรื่อง Brezel นะคะขอโทษค่ะ Brezel ก็เป็น ขนมปังที่ เด่นของประเทศเยอรมันโดยเฉพาะด้วย
ค่ะ
ต้องลองชิมดูค่ะอร่อย
ทั้งหมดจะเป็น homemade หมดเลยนะ
จะเป็น multigrain แล้วก็จะเป็นพวก ซีเรียลต่างๆ เป็นธัญพืชต่างๆ
เพื่อสุขภาพ
เป็นขนมปังที่แบบไม่ได้ขัดสี
แล้ว
จะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาล
แล้วส่วนเวลาเปิดปิดร้านนะคะจะกี่โมงถึงกี่โมง
เรามี เริ่มต้นจาก เสิร์ฟร้านอาหารเช้าด้วยนะคะคือ all day breakfast ก็ตั้งแต่8โมงเช้า ถึง5ทุ่ม แล้วส่วนด้านของร้านอาหาร restaurant นี่ตั้งแต่11โมงถึงเที่ยงคืน
แล้วส่วนของราคาอาหารนะคะเริ่มต้นประมาณที่เท่าไหร่
ราคาอาหารนี่ ถ้าคุณ เคย คือต้องมาชิมรสชาติอาหารคือ พูดไม่ถูก
ราคาอาหารคือถ้าเป็นอาหาร จำพวก appetizer ซุปหรือว่าสลัดราคา average น่าจะอยู่ประมาณ
ร้อย
200 จนถึงประมาณ 350 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวก main course เนี่ยก็น่าจะอยู่ราคาที่ประมาณ 350 จนถึงประมาณ 650 บาท คือถ้าฟังราคา main course แล้ว รู้สึกว่าราคาสูงกว่าที่อื่นไปนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากวัตถุดิบอย่างที่คุณมาติน่าแนะนำวัตถุดิบเราใช้ของที่ import มาจากเยอรมันทั้งหมด แต่ว่ารับรองว่าคือคุณภาพกับปริมาณแล้วก็ราคานี่มาด้วยกัน ลูกค้าจะ ไม่รู้สึกผิดหวังเลยกับราคาที่ต้องจ่ายไป
แล้วส่วนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหน
ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็คนเอเชียชอบมาทานนะคะยิ่ง เพราะว่าอยากจะลองชิมอาหารเยอรมันดั้งเดิม แล้วแต่ส่วนของไม่ใช่ว่าขอส่วนของชาวเยอรมันก็จะเข้ามาเพราะว่าอยากจะ มามี feeling เหมือนกับกลับมาบ้าน ค่ะทานแต่ส่วนใหญ่ก็ ชาวญี่ปุ่นชาวไทย
ส่วนใหญ่คนเอเชีย
แล้วส่วนกิจกรรมของร้านนะคะมีกิจกรรมทางสังคมบ้างไหมคะ
ค่ะก็จะหลักๆเลยนะคะในงานกาชาดของทุกปีไม่ว่าจะ จากสถานทูต อะไรสถานทูตเยอรมันอะไรอย่างงี้นะคะเราก็จะไปช่วยเหลือ ตลอดเข้าไปร่วมงานด้วยตลอดไปออกบูธขายของขายสินค้าอย่างเร็วๆนี้นี่เราก็จะมี
เข้าไปร่วมด้วย
ไปออกบูธที่พารากอนนะคะพารากอนฮอลล์เมื่อประมาณต้นเดือนมีนานะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็เพิ่ง บริจาคเงินสร้างโรงเรียนให้กับเด็ก ภาคเหนือชาวเขาโรงเรียนชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยัง คือตอบแทนสังคมด้วยไม่ใช่ว่าเราแบบว่า อ๋อได้กำไรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนในเรื่องของที่จอดรถนะคะมีรองรับมากมายแค่ไหนคะ
ที่จอดรถนะคะ เราสามารถไปจอดได้ในโรงแรมวินเซอร์ที่เป็นฝั่งตรงข้ามของร้านอาหารนะคะก็ นำบัตรจอดรถมาประทับตาที่ร้านเท่านั้นเองค่ะก็มาได้ตลอด
แล้วส่วนที่ร้านนะคะรับจองโต๊ะหรือว่าจัดเลี้ยงไหมคะ
มีค่ะก็คือ ถ้าจองโต๊ะคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะจะแนะนำให้จองโต๊ะมาก่อนก่อนที่จะมาทานเพราะว่าคนจะแน่นมากเกรงว่าจะไม่มีโต๊ะสำหรับลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนของรับจัดเลี้ยงก็คือเรารับด้วยนะคะคือเราไม่ได้ทำเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเรามีcatering ด้วยสำหรับจัดงานข้างนอก ก็ไม่จำกัดจำนวนแขกนะคะก็500 600ท่านเราก็รับหมดเลยค่ะ
แล้วส่วนในเรื่องของห่อกลับบ้านซื้อกลับบ้านไปทานที่บ้านมี
ค่ะบริการกลับบ้านก็มีเหมือนกันค่ะก็ลูกค้าสามารถโทรมาคือ ที่ผ่านมานะคะบางทีไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวแต่ในส่วนของขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถโทรมาออร์เดอร์ได้โทรมาสั่งของได้แล้วเราก็จะแพ็กเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีบริการเหมือนกัน ก็คือ คือไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะไม่ได้ทานได้ทานแน่นอน
แล้วส่วนที่ร้านเนี่ยค่ะมีเก้าอี้สำหรับเด็กรองรับไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าร้านของเราเนี่ยต้องเรียนให้ทราบเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มครอบครัวมาทานคือจะไม่ใช่แค่ เหมือนแบบไม่ใช่แค่บาร์เบียร์อะไรอย่างงั้นจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะจะเป็นสไตล์Family Restaurant ก็เพราะฉะนั้นจะมีทุกอายุทุกเพศทุกวัยมาทานนะคะ ก็มีสำหรับเด็กๆด้วยเหมือนกันมีเมนูเด็กด้วยนะคะ
แล้วสำหรับที่ร้านเนี่ยค่ะมีสาขาหรือว่าแฟรนไชส์ไหมคะ
สาขาตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าในอนาคตคือตอนนี้เรากำลัง plan เรื่องแฟรนไชส์อยู่นะคะก็คิดว่าเร็วๆนี้ภายในปีนี้คงจะได้เจอกันได้เห็นกัน
แล้ว ช่วยแนะนำที่อยู่เบอร์โทรหรือว่าเว็บไซต์ในการติดต่อหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เว็บไซต์ก็เป็น www.beiotto.com นะคะ แล้วเบอร์โทรก็ 02 262 0892 หรือเราก็ตอนนี้มีเฟซหน้า Facebook ด้วย ถ้าก็แล้วก็ Google bei otto ดูค่ะ
แล้วส่วนสุดท้ายนะคะอยากให้ ทิ้งท้ายหรือว่ามีประชาสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ เกี่ยวกับร้านเนี่ย
ค่ะ อ๋อโอเคคืออย่างตอนนี้นะคะเราเพิ่งเปิดตัว Wine Bar ไปก็คือโซนนี้ที่เราถ่ายอยู่ณตอนนี้นะคะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่17มกราคมที่ผ่านมานี่เองก็คือว่า เมนูนะคะก็คือ จะเน้นเป็นเมนูแบบ Fine Dining Restaurant การจัดโต๊ะการเสิร์ฟอะไรอย่างงี้คือทุกอย่างจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะนอกเหนือจาก ร้านอาหารเยอรมันทั่วไปก็คือ จะเป็นมีเสิร์ฟไวน์ ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะ เสิร์ฟ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.